สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะเจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เอฟ ซี ค่ะวันอังคารค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน แต่ว่าถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ให้ เอฟ ซี พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันแต่ว่า เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่านค่ะ ก่อนอื่นนะคะจะจะพา เอฟ ซี ไปดูวันที่ ยี่สิบแปด ค่ะว่าเข้าหรือหลุด สำหรับวันที่ ยี่สิบแปด จะให้เด่น หก และ ห้า นะคะทุกคนมา ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สาม หก เด่นมา หก เข้าคู่ตัวกลับทุกคน สาม หก หก สาม มาเลขเบิ้ลประจำวันจังๆพี่น้องเมื่อนี้ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สาม หก นะคะทุกคนค่ะ บางคนก็น่าจะได้นะคะทุกคน เจ็ด เจ็ด บางคนก็น่าจะไม่ได้เนาะค่ะเนาะกะ แล้วแต่ดวงพี่น้องคนทุกคน เราทุกทั้งแอดมินทั้ง เอฟ ซี นะคะทุกคน เราเอาดวงมาเจอกันนะคะทุกคนค่ะแล้วเราก็ได้มาพ้อกันเนาะพี่น้อง สำหรับวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะทุกคนค่ะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นมาได้นะคะเมื่อวานนี้เลขเด่นประจำวันเจ็ดมาสองเด้งนะคะทุกคนเลขสองหลุดเนาะค่ะเลขเด่นประจำวันนะพี่น้องแล้วแต่มักแล้วแต่ชอบค่ะทุกคน สำหรับวันที่ ยี่สิบเก้า วันอังคารจากที่ใจคำนวณตัวเด่นมาได้จะได้เด่นและสามและสองนะคะ เรามาดูความน่าจะเป็น สามค่ะทุกคนค่ะ สักครู่นะคะทุกคน สามศูนย์ศูนย์สาม สามเจ็ดเจ็ดสาม สามแปดแปดสาม สาม สองเดี๋ยวสักครู่ค่ะทุกคน สามห้าห้าสาม สองสามสามสอง สองศูนย์ศูนย์สอง เอาสองแปดแปดสองสันพี่น้องสองสามสามสองสองแปดแปดสองสองเจ็ดเจ็ดสอง สองศูนย์ศูนย์สองทุกคน บาที่เขียนสองศูนย์ไปสองแปดเอาเอาเรื่องใดก็จังสั้นละพี่น้องขอให้เข้านะคะทุกคนแอดมินก็ได้พี่น้องค่ะเจ๊ว่าจะจับสาม หกเนาะค่ะทุกคนเจ๊ว่าจะจับสองหกพี่น้องเราเขียนไว้ก็ได้นะคะทุกคนเผื่อ เอฟ ซี จะชอบนะคะทุกคนไม่ชอบตัดออกนะคะทุกคนค่ะ มันว่าสีเขียนแล้วพี่น้องอืมต้องได้ลงนะคะทุกคนคู่ตัวเด่นวันนี้สองสามสามสองนะคะทุกคนค่ะ คู่ที่ชอบหนึ่งคู่เนาะค่ะพี่น้องใจมักสามเจ็ดเจ็ดสามบ่มักบ่ชอบให้ผ่านค่ะพี่น้อง เลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่สามกับแปดนะคะ เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลสามสามเลขสามกับเลขแปด เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ ตัวเด่นอยู่ที่สามและสองเด่นประจำวันอยู่ที่สามและแปดเป็นสามสามสามแปดติดเลข เด่นประจำวันนะคะติดเลขเบิ้ลประจำวันสองค่ะสองสามสามสองสองแปดแปดสองติดคู่ตัวเด่นสองสามสามสองนะคะทุกคน ส่วนสามศูนย์ศูนย์สามสามห้าห้าสามสองเจ็ดเจ็ดสองสองศูนย์ศูนย์สองสองหกหกสองใจหาความน่าจะเป็นบางไว้ให้พี่น้องบ่มักบ่ชอบให้พี่น้องจับคู่ใหม่ได้เลยถ้า เอฟ ซี ชอบตัวเด่น นะคะทุกคนขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านนะคะว่าท่านจะตามต่อหรือไม่นะคะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์นะคะวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะทุกคนค่ะวันอังคาร ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้นะคะ สำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีค่ะ โชคๆมันๆกันสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ